เราคือหนองคายเจริญจักรกล
เอาทางไหนทางไหน เดี๋ยวเอาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง เฮ้ยสนุกว่ะสนุกว่ะเอาหมดเลย
ยกให้อ้วนไปเลย
โอ้สวยเว้ยบอล มึงไปลดหุ่นใส่เอาด้วยน้อง
ครับ
เอาดิโอ้สวยครับ เอาลี ได้ไหมนี่
ไอตัวเนี้ยมัดนมได้ข้างเดียวอ่ะ
ใช่เอาแบนเอาเหรอ ได้ อ๋อคนละตัวนี่เก็บ เอาผมจะโยน3ตัวนี้นะ ผมให้ผิดหมดแล้วอันนี้ผมจะเก็บไว้ปีหน้า ตาม
ไม่รู้
โยนทีละตัวนะ
เสียถอยไปอยู่ในไกลก็ได้
แม่อยู่แม่อยู่ เอามุมนี้เนาะมุมนี้เนาะ เอามุมหลังมุมหลังมุมหลัง เฮ้ยใส่แล้วเป็นไง
ได้สองตัวแล้ว
ซูเปอร์แมน
เดี๋ยวมันเยอะ
เดี๋ยวก็มาพี่รุ่น เดี๋ยวก็เลยผม
ไปไม่ได้นะครับ
ไก่หัว เล่นหน่อยเจ้าหญิงกันหน่อย
เดี๋ยวต่อคิวแล้วยังไม่ได้ถ่ายตอน
นั่งแค่เดียว
เริ่มเลย จำได้ ถ่ายมาทางนี้ด้วย แทนของขวัญนะครับทีมงานแต่ทุกคนพอหยิบเสร็จปุ๊บเดินไปหน้าบ้าน ทุกคนที่จะได้ก็ต่อเมื่อทาหน้าขาวทาปากแดง แต่ตอนนี้ได้ทุกคนคือหยิบไปแต่ถ้าใครไม่ทำขออนุญาตไม่ให้นะครับ โอเคเชิญครับป๋า ไม่รู้ครับ ไปหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านนะครับ ตัวละ 1,450 บาท
ทุกคนเดี๋ยวต้องตลกก่อน
หมดก่อนสนอ ข้างหลังผู้ไหนวะ
บ่ได้แล้วคนสุดท้าย
ครับ มา ยิ้มไปด้วยยิ้มไปด้วย ขอให้มีรอยยิ้มนะครับ
เกิดได้เจ้าเนี่ยเกี่ยวกับใครเด้อ
ไปบ้านไหนน่ะ ไปบ้านไหนน่ะ
โอ้ยผู้เดียวนะครับ
เดี๋ยวได้เงินด้วยออฟ เฉพาะออฟคนเดียว300,000 โอ้เลขมากแรก
เอากลับทำไมเนี่ย
เดี๋ยวรับเงินด้วย ปีนี้ ได้ของใหม่ๆยกเว้นเมียใหม่ไปหาเอง
เอาหมดแล้ว
เอ้า ที่ตอบสั้น
ได้แล้ว
ขากล้อง
ลงเข้าคน
ได้
<laughs> เฮ้ยใครหน้าไม่ขาว อดนะครับ เดี๋ยวจะให้คนตรวจดิก็ไปดูนี่ใครหน้าไม่ขาวเอาพัดลมคืน
ลองเสียบบังกันเด้อท่านหมุนเยอะมาเด้อ
เอาปาก
เอาไว้นะครับ
มึงไปดูปากน้าศักดิ์กันดูน้าศักดิ์มาเป็นตัวอย่าง มึงไปดูปากน้าศักดิ์ พี่หวานถ่ายตอนผมถ่ายหน่อยน้าศักดิ์มาดิน้าศักดิ์มาดิ
ตัว
ไอ้ต้องเขียนเยอะแล้วนะ
ดูดิเอาปากน้าศักดิ์เป็นตัวอย่าง เอาปากแบบน้าศักดิ์
เฮ็ดบ่ได้ก็มูเรียกปากเขียว
เอาก็ไปไล่ท้ายหน่อยก็ไปไล่ท้ายหน่อย
มันมีแขวมันมีแรงดูด
โอ้แล้ว
แบบน้าศักดิ์เด้อ โอ้ปากนี่หนาอีหลีเนาะปากกับพี่นี่เนาะ เป็นจะเปลืองเว้ย เอา เออ โอ้คนอยากได้พัดลมตัวนี้นะ แมนบ่เนี่ย นี่แต่คนอยากได้พัดลมตัวเนี้ย
อุ้ยอยากได้แฟน
มันได้ละเด้คุยก็ได้แฟนละเด้
ดูดีๆดูดีๆ ไม่เอาไม่นะไม่เสียท่าไม่นะ
ดูดีๆ เฮ้ยอะไรดิ
ดู เห็นไหมดูดีๆ
เฮ้ยอะไรนี่เป็นสอยทายอยู่ไหนมา เอาปากไง ไปเบิ้ง น้าซัก มีคนอยากเห็นตัวอย่างอีกแล้วมานี่ เร็วๆไม่ต้องห่วงสวยน้อง เราร่วมสนุกกัน นี่ เอา ถึงไหนแล้วก็โอ้
ตัวเวียเราดูดบ่ได้เลยให้ตังทีนะ
โอ้ยดูท่าแล้ว เอานะซัก อีกแล้วนี่อีกแล้วนี่ เขียนว่าเป็นอีกแล้วนี่มาเบิ้งดูนี่ เบิ้งดูเนี่ย
ฟังนี่เขียนมึงเสียเขียน
เรื่องไหน โอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ อีกแล้วนี่ เบิ้งตู้สากกูนะ
ไอ้เนี่ยเอาล่ะเอาล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เนี่ย
โอ้
เธอ
หมดก่อนนะหมด
หมด
แล้ว
หมดแล้วดอกไม้ปลังเก่งลงล้างหลัง
หมดแล้วไปช่วยวิทอยเสียรถ
นี่น่ะ เสีย
คือตุนใหญ่ละตา ดูแล้วว่าใครจะได้เงิน1,000เนี่ย
แม่มีโจ๊กเกอร์แหละ
นี่เนาะพระคือพิษตาเนาะทั้งนั้นวันนี้
จังหวะพระคือปิดตา
พระคือพิษตา
พระในปีตา ให้ โอ้ชนเผ่าไหนเนาะนี่บัดเหนียว ให้ เอาลูกเปียก
ทาตัวยังไงเนี่ย ไม่มันน้อยสิ
ให้
ให้
อ๋อได้ให้
โอ้ป้าน้อยต้องเอาปากน้อยๆลุงเปียกต้องเอาปากใหญ่ๆ
คิวอยู่ คิวอยู่
ไปหมดกับสองคนแรกหมดแล้วน่ะ
ให้ เบิ่งนะตัวดีนะตัวบอกให้ให้
เอาไปพูดกับป้าน้อยเด้อ
อันนี้ นักรบนักรบ
เพิ่มพื้นที่ ยันเลยเนี่ย
บ่อึดแต่มองที่เขียนเนี่ย อยู่กันโดนๆเด้อไอ้อ้อยเด้อไอ้แห่เด้อ
ครับ
รวย
เด้อ
เอาขึ้นไป
ลุงอ้อย
เดี๋ยวก็ไอ้ปุ้ยหน้าผากมันยังว่างอยู่นะ
อันนี้เข่าแล้วนี่
โอ้ย
อันนี้คิ้ว นี่ปากอยู่
เอาบริยินเสียง
ทำไมปากน้อยฮะ เอา อยู่นี่แหม เอา เอา
เขียนยันใส่หน้าผากด้วย
ไม่มีเราเขียนมาเป็นยันอ่ะเอาอยู่นิ่งๆ
นวดนวดนวด เริ่มนวด ยันด้วยยัน หน้าผากนะ โอ้ทำไมเนี่ย
โอ้ยแค่นั้นน่ะลุงอ้อยเลย เขียนละ โอ้ยเอ้ยคือปลาหาดีกว่า
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออเป่าเป่า ให้ แก้มแดงอองตองบ่แม่นแก้มแหล่เด้แก้มแดงอองตองมันกินเราตัวนี้นี่แหละแก้มแดง ให้ เฮ้ยอันนี้คือตก โอ้ ให้ เฮ้ย อ่ะเสียให้ เออ คุยเหรออ่ะเสียให้
ค่อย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 มาพอ เอาดังๆดังๆเลย
เอาให้ดังๆเด้อ อ่ะเสียให้ เออ เสียให้ เอาเสียให้ เสียให้ เออ เอาส่งคนมารับมาแล้วมายื่นให้พ่อหน่อยเสียให้ เสียให้ เสียงดังเด้อ เอาเสียให้ เอาเสียให้ ให้ไปทางคุณคนเนาะ เจ็บตัว
ให้
เบา
ให้
เอาอย่าให้
ให้
ให้พวกนี้นะแกเนี่ยเราจะไปส่งวัดบ้านเอาอย่าให้
ให้
ให้ เปิดหนาหนาวพอดีแล้ว เอา
เดี๋ยวยังไม่ได้ เสียยังไม่ให้เลย
เอาเสียให้ ครับ เอาเสียให้ บอย เสียให้
ไปวน
วันนี้ เสียให้ เสียให้ เอาเสียให้
ได้ผมไม่ได้แห้งแล้วท่านเจียว
เสียให้ เฮ้ย มาหานู่นอยู่นี่ เสียให้ให้โอ้อยากได้พันหนึ่งก็ดีนะ เสียให้ให้ เอาโอ้นานะ นาคือบูดูที่ ก็ ให้
ไม่ให้
ไม่ได้ไม่ให้ไว้
ให้ เอาเสียให้
ให้ครับ
ให้ครับ คือห้องให้นี่นะบางทีนะไอ้ เสียให้
ครับผม
ให้เดี๋ยว
เสียให้ เอา เสียให้ มันเบาเสียงดังหน่อยเสียให้ เออ
อย่าให้
ไม่รู้ว่าเสียอยู่ให้ผม เสียให้
ให้
เสียให้
ให้
เออเสียงดัง เสียให้
ให้
เออไปลอง เสียให้ เออ
เอาสู้เข้าไปเนี่ย
เสียให้
ให้
บอเบาพวก
ให้
เฮ้ย เสียให้ เสียให้
ให้
ครับ ขอบคุณครับ
ไป ไปต่อเลย
ให้
ให้
ให้ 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 ให้
ให้ ให้
ให้
ให้
เร็วๆนี่
ให้ ให้ ให้
ให้
ให้
ให้ ให้ ให้
ให้
ให้
ให้ ให้ ให้
เต่า ครับ มาเลยตาทองเอาตาทอง1,000เอาลุงเล่ครับ ครับผม ตาการ ครับ ตาสากหมันหมาน พี่ปุ้ย ครับผม ไปเลยพี่ปุ้ย ตาเป็ดครับ ตาเกียรติเอาตาเกียรติ ตาแอครับ ตาวิ ตาอ้อย ครับ อ้าวป้อง ตั้งใจทำงานดีตัง ครับ นาน้อยครับ อ้าวออฟ ลุงเยียขยันทำงานหน่อยเด้อ ตาโตย ปอน ตาสวย ตาสัง จูครับ อ้าวลุงนุครับ ตาเหี่ยว ให้ ตาน้อย ให้ ตัก ครับ ให้ โอ้ นิว ให้ ยายแมม ให้ เอาตา
หมดแล้วเนี่ย
ตาอ้อน
ให้
โอเล่ เตือย
ให้
ปอต้อยครับ นาตะเอามานาตะ
ให้
เกือบได้เนาะตาหาม เฮ้ยคนนี้เอาไป1,000เอาให้ เอาอ้อน1,000เอาแวนผู้นำครอบครัว2,000เอาให้บักลาน้อยหน่อยดินี่อีลาน้อยบ่ บักลาบ่บักลามาเอาบักลาให้1,000ครับ หญิงลีเหรอเอาไปแล้วนี่
ยังค่ะ
โอ้หญิงลี
และสวยเราคือหนองคายเจริญจักรกล